สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านศุลกากร อ่า ฝั่งประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะทำเรื่องข้ามไปที่ อ่า ประเทศลาว นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำเอกสารนะคะ เดี๋ยวทำเอกสาร เอกสารคนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ทำเอกสารรถ เราจะข้ามไปที่ประเทศลาว เราจะไปทำบุญที่ประเทศลาวนะคะ วันนี้ นะคะ นี่ด่านศุลกากรไทยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเดินเอกสารแป๊บนะคะ
เออมันเริ่มด่านด่านลาวด่านไทยวันไหนคะ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังออกจากด่านไทย กำลังออกจากด่านประเทศไทยนะคะ
อ้า วสุดเขตประเทศไทยแล้วค่ะ ด่านเก็บเงินเงินหยังตอนนี้ฮึ
ด่านเก็บเงิน เก็บเงินค่ารถไง
อันอันนี้บ่เอาบ่ได้เก็บ
อ่ะ
ยี่สิบบาท
เริ่มมีทั้งเงินแบ่งพัน เงินลาวหมดแล้วติ พวกเขาเอาได้ฟังเลย
เงินลาวหรือเงิน
<laughs> ลืม ลืมไม่ถามว่าเงินลาวหรือเงินไทย เราตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งไทย <laughs> เงินลาวเราต้องไปใช้ตรงด่านข้างหน้า
ขอโทษที่เรื่อง
<laughs> แค่ถามว่าเงินลาวหรือเงินไทย น้องก็ตอบว่าเงินไทยค่ะ ว่าลืมว่าตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งไทยเนี่ยค่ะ อ่ะพ้นด่านไทยแล้วนะคะ เงินกีบเราจะไปใช้อยู่ด่านข้างหน้า อันนี้ก็จะเข้าเขตสะพานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป ขึ้นสะพานไปแล้วไปเปลี่ยนเลนที่สะพานไปเนาะ
ไม่รู้สิก็ไปตามนี้แหละมันไม่เปลี่ยนเลย
ก็ไปตามนี้เพราะว่ามันต้องไปเปลี่ยนเลน มันต้อง มัน มัน มันต้องวิ่งอะไรนะ เปลี่ยนแล้วนี่ เปลี่ยนเลนแล้วนี่ ใช่ไหม
ไม่รู้
เนี่ยขึ้นสะพานแล้วนะคะ เปลี่ยนเลนแล้วจริงๆ ถ้าอยู่ไทยเราต้องขับฝั่งนู้น อันนี้เราขับฝั่งขวาแล้ว ถ้าอยู่ไทยเราต้องขับขับฝั่งนู้น
มันอัตโนมัติอะ
อ่า เราเปลี่ยนเลนมาแล้วนะคะ อันนี้สะพานมิตรภาพนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เราขึ้นมาบนสะพานแล้วค่ะ อันนี้แม่น้ำโขงนะคะ ต้องวิ่งรถฝั่งขวามือ อันนี้น่าจะเป็นจุดกึ่งกลางแม่น้ำโขงนะคะ
สบายดีเมืองลาวทีนี้ ถึงฝั่งลาวแล้วนะคะ ตอนนี้ฝั่งลาว
ตอนนี้ก็ข้ามมาเขตประเทศลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอด่านแรก อันนี้เราจ่ายเป็นเงินกีบได้ จ่ายเป็นเงินไทยได้ จ่ายเป็นเงินกีบได้ เพราะว่าที่ที่ฝั่งลาวเขาจะรับเงินไทยด้วยเงินลาวด้วย เอ้า
อ๋อบ่มีคนเลย
มันยังเช้าอยู่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำตรงนี้ ปกติเราจะจ่ายเงินตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือ ประเทศลาวแล้วนะคะ เรามาถึงด่านลาวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงเพื่อที่จะทำเอกสารผ่านแดน เอกสารเข้าเมือง อ่า ตรงนั้นที่อยู่เราอยู่ไทยเราทำเอกสารผ่านแดน ตอนนี้เรามาถึงฝั่งลาวเราก็จะทำเอกสารเข้าเมืองนะคะ นะคะ นี่นะคะ นะคะ ก็ มีรถโดยสารบัส อันนี้ เดี๋ยวขอลองทำเอกสารก่อนนะคะ ตอนนี้เราทำเอกสารเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ รอเข้าเมืองกัน เดี๋ยวเพื่อนๆฝั่งโน้นก็จะมารับค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดนของประเทศลาวนะคะ เราเดินเอกสารเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขับรถต่อนะคะ เพื่อจะเดินทางไปทำบุญ